สวัสดีครับพี่พี่แฟนเพจนะครับสวัสดีครับพี่พี่แฟนเพจมงคลบารมีพระเครื่องหลวงปู่ทวดทุกๆท่านนะครับ อ่าวันนี้ก็ จริงๆตำบลของคนใต้นะครับตำบลเดือนสิบนะครับศาสตร์เดือนสิบ นะครับก็ผมเอง นะครับได้มีโอกาสมาวัดพุทธภูมินะครับจังหวัดยะลา นะครับก็เลยมีสนามพระเครื่องอยู่ นะครับได้อะไรบ้างก็เดี๋ยวมาตะลุยดูแล้วกัน นะครับก็ ฝากติดตามนะครับฝากกด subscribe นะครับฝากกด อ่ากดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยแล้วก็ติดตามเพจมงคลบารมีพระเครื่องหลวงปู่ทวด นะครับ ไลฟ์สดทุกวันนะครับไลฟ์สดทุกวันนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มมงคลบารมีพระเครื่องหลวงปู่ทวดนะครับไว้ให้พี่ๆพูดคุยเรื่องพระเครื่องกันนะครับก็ฝากด้วยนะครับอ่าวันนี้จะได้อะไรบ้างก็ฝากไปติดตามแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องการในการก็เรียกว่าอะไรนะอ่าได้รับความรู้นะครับในช่องทางออนไลน์ก็ไลฟ์สดนะครับสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับมาติดตามกันครับ
สีขาวๆไง
อ้าว
เขาถ่ายมาสีขาวๆไง
ก็เลยคิดว่าเนื้อเงินเลยใช่ไหม
ผมก็เลย
น่ะ
อ่านผมไม่เถียงเลยเขาว่าอ่านมาก้าไง
อยากได้นี่
ไม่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 ได้เอาไว้ดีกว่า
ราคาตั้งนิดอ่ะ
ไม่อย่าเลย
นะ
เอามาพันห้าแล้วพี่เจ็ดละเพราะว่าถ้าทองแดงจริงผมไม่ขายไม่ถึงหรอก
อันนี้ได้เลยครับ
สามร้อย
สอง
โอเค
โอเค เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบสองไม่น้องมีอะไรบ้าง
ไม่ได้ไปแล้ว
นี่ของมันนี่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 อยู่
อยู่องค์เดียวว่ามาเจอที่นี่นะครับ
ของมันเอาเลย
มาเจอองค์เดียวเลยครับ
สองร้อยสามร้อยเอาไปเลย
อะไร
ไม่ใช่
อะไร
บอกว่าเก้าร้อย
โอ้นาวานาวาเบอร์
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
นาวา
อ๋อ
นี่เคียนเนี่ยนาวา
เออนะว่าตอบตัวเลข เล่นเล่นเออ
เอาด่ะ เอา
ไม่มันต้องเก็บแล้วหรือนี่
เอาด่ะเก้าร้อยห้าสิบเอาด่ะ ให้ลงเงินในห้าสิบบาท
ผมมีแล้ว ไม่เป็นไรน้องเก็บไว้ ใจปลาดี
นี่ประสบการณ์คงกระพัน
ไม่ไม่จ่ายอ่ะคือปลาลุนเนียน โยเมืองไทยผมว่าไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ๋อ
เพราะว่าตอนเด็กมีประสบการณ์ผมโตไปอ่าคนสร้างกัน
ครับ
ก็ก็มีน้อยมากเมื่อผมก็ข้อแบ่งมามามาเกือบทั้งหมดนั่นยกเว้นเนื้อรักอะผมไม่ได้ซื้อ
นี่นี่ นี่ นี่พี่ต้องทำไหม
แสดงว่า
เขาก็ตีสองสามมันเลยพี่
อ๋อ
แสดงว่าอยู่มาเลไปด้วย
อ่าโยมาเลยมัดกับ โยมาเลยมัดแต่ว่ามันมันช่วงนั้นนั่นตอนนั้นนั่นโบ้หลกที่ตังมาเลยก็มาปราบตันเที่ยวได้อยู่พอดีไงช่วงที่มีประสบการณ์อ่ะ
ครับ
ผมเจ้ามาสององค์ไปร้อยนะ
คือเหนือรางจะมาอยู่มาเลหรือว่าหรือว่าถูก
ต่างมัด
ครับ
ต่างมัดกับคือต่างมัดก็คือแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะแต่ว่าข้อเสียคืออันเนี้ยเจมาสร้างหมากว่าใกล้ปลาแต่ใกล้ปลาราคามันมันไม่ไปแค่นั้นอ่า
ไม่ไปอ่าใช่
นั่นแหละ
ผมยังเก็บปลาอยู่ อยู่ไหนนะ
อ่าผมก็มีใกล้ปลาอยู่มา
อยู่ในตู้เนอะ
หน้าการส่งคำแล้วตรงนี้ก็มี เดี๋ยวผม
ซื้อมาสององค์ไปร้อยนี่
เนี่ยอ๋อนี่พี่ได้มาองค์ละองค์ละสิบเหรอ ผมมันมี
เออ
มีอยู่แล้วนี่แต่ว่า ไม่รู้ดิ
พันห้าสิบได้พันห้าสิบพอห้าสิบบาทผมว่าถ้าพันหนึ่งนั้นกินพอทุน เฉลี่ยทุนเอง
เพราะว่าส่วนมงคลนี้มันหมดของให้เล่นแล้ว
โอ้นี่แหละ
อืม
พี่ลุง
ของแท้แน่นอน
สุวรรณมงคลนี้ถ้าเป็นเนื้อแล้วก็นอหนูนะมันคือเนื้ออะไร
ดีดี นวะเลย
นวะ อาอาจารย์อาจารย์ทองเล่นง่ายมาก เพราะว่าอาจารย์ทองท่านตอกหมดเนี่ยอย่างอย่างตอกต่อเสือก็สำลิด
นี่นี่ ถ้าข้าง ข้างหลังข้างหลัง
อ๋อ
อ่า
ข้างหลังนอหนูนั้นนวะเอามาเลยผมเสือบสื่อ
นวะ อ่า นวะเนี่ย
ไม่ผมไปเจอกรุงเทพ
พันพันโดย
เจอเจอกรุงเทพไม่วันก่อนนี่ผมไม่รู้ไงไม่รู้
อ่าเนี่ยเขียนต่อเสือ อ่า
อืมแต่นอหนูนั้นเอามาเลยผมสืบ
ถ้า ถ้าถ้านวะหน้าทองก็นอตอ
อ๋อแต่ถ้าไม่มีทองก็คือนอทอสมมติว่าอาจจะทองหลุด
อ่าเนี่ย อ่า อ่าอ่าใช่ใช่ก็ตอกนอตอเข้าไป
อ๋อ
คืออาจารย์ทองเนี่ยเอาตรงๆเป็นร้านที่เล่นง่ายมากถ้าใครกระโดดมาเล่นนะ
แต่แต่ของนี้มาทีหลังแล้ว
อ่าชุดนั้น
ตำรวจสร้างนี่
ตำรวจสร้าง อันอันนี้ทหารสร้างก่อนแล้วก็ตำรวจสร้าง
มีสี่แปดแล้วมาห้าหนึ่ง
แต่ว่ามันก็ลองกัน
เออห้าหนึ่งเออนี่ห้าหนึ่ง
อ่า อ่าหนึ่งแต่มันลองกันเพราะว่าสุวรรณมงคลแล้วก็พิทักษ์แผ่นดินคือมันไปไหนกันก็คู่กัน
ครับ
อืม
อ่า
ชื่อดีส่วนมงคล
แต่ว่าสุวรรณมงคลเนี่ย
แต่ของนี้ไม่มีแล้วในตลาดนะ
มันไม่มีแล้ว
อ๋อ
ผมเล่นมานี่เข้าปีที่ห้าที่หกแล้วนี่เฉพาะสุวรรณมงคลนะ
อืม
เพราะว่าปีจำได้ตอนเปิดสนามทีนี้ไม่ไม่เจอลังหนึ่งจะปอเลี่ยนเนาะตอนนั้นสองสองหมื่นห้าลังหนึ่งแต่ตอนนี้สี่หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นอ่ะ
ส่วนมงคล
มี
มันไม่มีแล้ว
ไม่มีของด้วย
ไม่มีกล้องแล้ว
สุวรรณ
นี่เท่าไหร่
ห้าร้อย
ลดอีกได้ไหม
ไม่ผมไม่อ่ะถ้าสี่ก็เอาไปไม่ไม่ผมว่าจะให้
สี่ เอาสี่อ่ะ ยี่หก
จะให้ฝากเขาไงไม่เป็นไร
จริงเหรอ
ไม่เขาเป็นตำรวจไงแต่ยังไม่เลือกที่ดีเลย
ยี่หก อืม อ๋อยังยังไม่ได้ได้ที่ลง
เออ
อ่ะแล้วนี่เท่าไหร่ไม่มีกล่องไหมเป็นไง ยี่หกแล้วนะพี่
อืม นี่เอาไปเลยน้องรู้เอาทุนนี่ห้าร้อยห้าร้อย
ยอม ไม่ผมยังมีด้วยเลยพี่บางอย่างคือสี่เหลี่ยมนี่ผมยังมีอยู่ที่ผมยอมผมยังมีอยู่
เออเออ อืม นี่นี่ไอ้นี่
เอาเท่าไหร่อ่ะสมมติว่าคู่นี้
เจ็ดร้อย
เก้าหกหลัก
เออเอาไว้
อ่าเป็นเท่าไหร่ยี่ยี่หกยี่หกยี่หกกับอกเป็น
ให้ได้ขายนี่
สามสิบสองอ่าสามสิบสอง
อับสอง เอานี่
สามสิบสอง
เบาๆ
เท่าไหร่เบาของพี่เท่าไหร่
เออพันห้า
เฮ้ย ราคากลางนะ
ก็ก็สู้ได้เท่าไหร่ก็ลองดูแหละเออ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เออนั้นถ้าห้าร้อยนะเบิกค่าเลี่ยมสามร้อยแล้ว
อืมอันนี้จุ๊บใหม่เหรอใช่ไหม
อืมผมว่าจะเอาไปให้ ไปให้หลานผู้หญิงไงมันไม่เอาเลยเลี่ยมให้เรียบร้อยมันว่าใหญ่ไง
ใช่ใช่ พี่แล้วทองแดงนี่เท่าไหร่
ทองแดงเปิดไว้พันห้า
ต้วนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เลยเพราะได้ก็พันสามประมาณพันสาม
เนี่ย แล้วทองแดงไหม อ๋อ สมเด็จนะพี่
เด็ดมันผมซื้อโดมาห้าร้อยนะ
อืม
ซื้อของพี่พี่กวงเก้าร้อยนั่นเลยพี่กวงไรผมว่าเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยนะ
สิบเซน
ห้าร้อยเอาได้ให้ห้าร้อยเท่าทุนซื้อไอ้โด
เซียนโดเซียนโดรุ่นแรกอะพี่
อะไรนู่นเนี่ยโอ้ได้เจ็ดห้า ธรรมดา
นกธรรมดา
อืม รถธรรมดาเขาเล่นเลยเพราะว่า มันแพ้ไง
อืม ครับ
<laughs> ถ้าไม่แพ้ก็ไม่เล่นนะ
โลก
เอ้ย
ไปไม่ต้อง
ผมบอกแล้ว
<laughs>
มาสนามนี้ไม่เจอพี่นี่ไม่ได้หัวเราะนี่เอาตรงๆเอ้ยแต่แต่ถ้าบล็อกนิยมถ้าแท้เขาก็เล่นไง
ไม่เขาไม่ค่อยเล่นบล็อกนิยมเลย
เอาเล่นเล่นเล่นบล็อกธรรมดาอย่างเดียว
เออล็อกธรรมดานี่แพ้ไง
เอ้ย เรียบร้อยว่ะห้าสิบไม่ได้เหรอพี่
ไม่ได้เจ็ดสิบต้นๆได้ สวยแท้ แลง่าย
อืม เลยให้
มีหนึ่งหกนั่นรู้หรือยัง <laughs> อีสองห้าหนึ่งหกกันเสาห้านะ
ครับพี่
ดูเทียบกับหลวงพ่อคง พัทลุงน่ะ
วัดว่า
เสาห้าเรียมห้าเรียมห้าปีสองห้าหนึ่งหก
ครับ อ่า
แล้วก็หลวงพ่อดีวัดไตรรงวัดก็สองห้าหนึ่งหก
สร้าง สร้างสามหมื่นเหรียญ
อืมสองห้าหนึ่งหกเพนั่น หมายความว่าปีนั้นเป็นเสา
เจ๊
นี่ต้องราคาต้องตามการกุ้งบ่จ้างพร้อมกันการกุ้งต้องว่า
ห้าทั้งหมดเลย นี่เจ็ดพัน <laughs> อันคงผมทราบว่าซื้อว่าสองพันกว่าบาท
เออเรื่องว่านะ
ผมว่าเดี๋ยวมาเออผมว่าเดี๋ยวมาแต่ก่อนผมขาย
พันโลกเลย
องค์พัน
โน่
ผมซื้อมาองค์ห้าร้อย
ห้าสิบห้าไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้
จริงเหรอพี่
ไม่โดนไม่โดน
โดนล่า
ข้างหน้าโอเคนะแต่มันลมบางด้วยแหละนะ
อืมอืม มันแบบนี้แหละ
มันลมบางเพราะว่า
ถ้าสวยกว่านี้ก็เป็นหมื่นแค่นั้นเอง
เพราะว่าเพราะว่าแต่ไอ้ที่เขาว่าใช่ไหมผมก็ไม่ทันจะเห็นว่าตะหลวงจีกถุงแล้วใส่ในบาตร
<laughs> อืม อืม
เวลาจะให้ก็คนอยู่นั่นแหละแกคนอยู่
เออเออเสกเสกเออ
อ๋อมันจะหมดไป
เออเออแกคนอยู่นั่นแหละ ก็เลยว่าเป็นอย่างนั้น
นี่อีกนี่เขียว เบาๆตามสภาพเจ็ดร้อย
เท่าไหร่
ตามสภาพ โคตร
นาว่าไหมเนี่ย
เยี่ยม มา นว่าก็ ราคาเงินอีก
อืม
พันกว่าบาทแล้ววะ
พันกว่าบาทดิ
อืมอันนี้เจ็ดร้อย
พันกว่าบาท นาว่าพันกว่าบาท กูเปลืองนี่เท่าไหร่
เรื่องนั้น เจ็ดร้อย คุณได้เหรอ
คุณเด้ง
เอ่อ
เล่นพระพัทลุงมั่ง
อะไรอะไรอะไรนะศรีนครินทร์
ไม่เหมือนพระนอนไม่หลับนี่พระหลับไม่เคยหลับ
อืม
นี่พระบ้านพิลมศรีนครินทร์นะ
อืม
พระไม่เคยหลับ เจ็ดร้อย นั่นอะไรอ่ะ
หนึ่งเก้า
อ๋อหนึ่งเก้า
เท่าไหร่
แรงแรงอย่าเลยเอามาแรง
เท่าไหร่
เปิดสี่ห้า โอ้จ้องเท่ายิกเล่นอยู่ผมผมไม่กลายที่มันก็ได้นั่งร้านกาแฟนะ ผมว่าสามพันมาสามพันมา ผมไม่เปิดที่วันนั้น
อันนี้ได้แล้วนะมาอยู่นี่แล้ว
เออก็เอาเอาไว้เอาเอาไว้ปอกสองหน้าไง
เลี่ยมสวยเลี่ยมสวย ไม่มันเลี่ยมสวยด้วยแหละ
นี่เอาไปใช้ได้นี่ไม่แพงดี
เท่าไหร่
พันหนึ่งผมเช่ามาเมื่อวานนี้
อืม
ตามสภาพไง
เฮ้ยชอบอันนี้นี่
ก็ทำไงได้ล่ะเพราะว่า บอกตรงๆว่าเขาฝากมา
อ๋อ
เพื่อน
อ่าอ่า
ผมเคยขายพระเขาเขาก็เลยส่งมาให้ช่วยขายให้ไง ก็เลยดำไม่ได้ไง
อืม ไอ้นี่พี่
ไอ้นั้นอย่าเอาเลย
ทำไมครับพี่
ไม่อยากขายผมเก็บ
เท่าไหร่ครับพี่
<laughs> ผมไม่ขายเอาที่ผมขายนะ
นี่ขอราคานะ
นั้นก็ไม่นั้นไม่ขายจริง
เอาได้เต็มเต็มก็ไม่เป็นไรอะผมก็นะ
ไม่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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยากได้อะ
เฮ้ยเอาได้ไหมอ่ะผม
อยากได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ยฝันว่ามาถึงมาเจอพี่ผมได้แน่นอนไม่จริงๆอยากได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ไม่แล้ว ผม
พอดี
นี่เจ้าของก็บอกมันปากกา ปากกา
ซื้ออัมปาก้ามา
เออผมก็เลยเอาเลยพันห้าเอาเว้ย ตกลงส่งมา
เออ
มันถ่ายขาวขาวไง
อ่า
อันปากก้าผมจะไม่เถียงเลยอันปากก้ามันไม่มี ผมละคิดเงินนู่นพันห้าเอาเลยเว้ย
อ่าอ่า อ่า
สวยพระสวย ไม่เสียดายหรอกพันห้านะ แต่แต่มันไม่ค่อยเจอแล้วไง
อืม
อันก่อนนี่นะผมได้มาเป็นสิบองค์นะ ขายพี่โอพี่โอมาขาย
ผมผมก็นั่งเต็มเต็มร้านเลย
พี่พี่พี่โอมาขายตะ นี่ เอา
นี่สนใจอันนี้นี่
พันหนึ่ง อืมผมนั้นไม่ได้ลงค่อยวันอื่นดีกว่า
แล้วเมื่อคืนแกแกไปขายฝันเลยแกแกเข้าฝันเลยว่าได้
ค่อยหาได้ไม่เป็นไรหาไปเรื่อยๆไม่เป็นไรกูหา
เอาไปเข้าฝันนี่ นี่กู้เข้ามาแล้วกู้มากู้แล้ว
อืม
อ่ะอ่ะอันนี้เท่าไหร่แล้วนะพี่
สามสองนี่ผมกดไว้อยู่
สามสามสองตอนนี้ก็ห้าพันเท่าไหร่อ่ะ
ห้าห้ายี่ห้า
ห้าห้าพันสองร้อยยี่สิบห้า
เอ่อสอง
ห้าห้าพันสอง
บวกบวก ห้าสองห้าศูนย์ใช่ไหมเออ
อืม
ขึ้นมา แปดสี่ห้าศูนย์ นี่เอาไปได้คู่นะ
ไม่เอา ยอม
หลวงทวดไม่เล่นหรอก
พอส่องดูหน่อยนะ
เล่นเล่น
จะได้ดู
เอาเลยนะ
เดี๋ยวผมมาคู่ไปร้อยไง
เออนั่นแหละ
ได้ทุนได้
ถ้ามาถ้าได้อกอะเอานั่นแหละเดี๋ยว
เจ็ดเจ็ดอ่ะอยากให้ผมไอ้นั้นเยอะ ได้ตัวถั่วเฉลี่ยได้
เพราะผมไปก็ได้ประมาณนั้นเลยพี่ คือถ้าผมไปผมก็ประมาณสามห้าสามสี่ห้าสามร้อยสี่ห้า
เจ็ด อืมเจ็ดเจ็ดได้ให้เจ็ดได้ ผมได้ตัวตัวเฉลี่ยไปไงลดให้ได้ เจ็ดร้อย
สองเนี่ยพี่ลงบอกว่าสองสองเนี่ย
อ่าใช่ใช่
โอ้ยเล่นไม่ยากหรอก
เล่นไม่ยาก
อะไรที่มี
แต่ถ้าเราไปเจอนอนหนูก็คือนวะนี่เอาไว้ให้คือเราไม่ต้องไปเถียงใครเลยถ้าใครบอกอ่านวะ
เออ
อ่ะ
เอาให้ให้ให้หกหกเอาไปนะ
แล้วอ่ะ แล้วอัมปาก้าพี่
ไหน
อ่ะอัมปาก้ามัน มันไม่มีแล้วนะแต่มันมันไม่มีตอกแล้วนะอัมปาก้านะ
ก็ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเอานี่ให้เอา ได้ตัวตัวจะเหลือกันเนาะ
ลองดูดู
อ่ะก็บวกมาพี่ค่ะ
เออหก
หก
บวกหกเรา
อ๋อนี่สองหมดเลยนี่
อ่าใช่ก็ตอบความมาเลยเออสำลิดอ่ะ
อืมเก้าห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์
ตอนแรกผมพี่พี่พี่คิดว่าทองแดงด้วย
เก้าห้าศูนย์นี่เอา สู้ได้เท่าไหร่
อะไรพี่นี่หรอ
นี่ สายตรง
อืมยี่สิบห้าองค์แล้วตอนนี้
ก็ออกตามสภาพตามราคา
นั่นแหละหมื่นต้วน
อืมห้าสิบบาทนี่นะ
เนี่ยหมื่นต้วน
ดู
หมื่นต้วนนะ
ได้เท่าไหร่เก้าร้อยห้าสิบหรอ
เนี่ยหมื่นต้วนเออ
เออฮะ
เออเอาจบได้จบไปห้าหมื่นต้วนโอเคจบเรียบร้อย
เออ เออ เออเหมือนตัวตัวนะ